สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในเกม Atlas เดี๋ยววันนี้เรา จะไปเกาะ M8 กันนะครับ ด้วยความที่แค้นฝังหุ่นเนาะ เราก็ต้องกลับไปแก้แค้นสักนิดนึง จริงๆแล้วเกาะ M8 ก็อยู่ทางทิศใต้ ของเรานั่นเอง เราต้องไปทางนี้ โอ้ เลย โอ้โห ความร้อนมาทำอะไรในความร้อน ไม่จริงใช่ไหม พอจะออกเรือแล้วทำไมความร้อนถึงมาล่ะ โอ้โห มันจะเบื่อก็ตรงนี้ จะทำอะไรก็ มาติดขัดกันเรื่องความร้อนเนี่ยแหละนะครับ ต้องจอดเรืออีก เดี๋ยว ต้องขออภัยรอเวลาสักนิดนึง ความร้อนมันไม่เข้าใครออกใครนะครับ แล้วมันก็ทำให้เราทำอะไรไม่ได้ซะด้วย ลองดูว่าจะ เดินทางได้ไหมนะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตปรับไอเรือนิดนึง โอ้โห แล้วความร้อนก็มาอีก เหมือนไม่อยากให้เราไปไหนนะฮะ ดื้อจะไปดูที่จะฮีสโตรกไหม จังหวะลมก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะครับ ใบสปีดนี่ไม่กินลมเลยลมมาแบบนี้ เหมือนทิศทางลมมันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะ อันแน่ มีคนอยากลองของ แต่ไม่ใช่ มันน่าจะบั๊กหรือเปล่า บั๊กไหม ไม่บั๊กแฮะ มันเคลื่อนได้นะ โห แต่จริงๆความร้อนก็มาด้วยนะ เราก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปเท่าไหร่ โอ้โห มาทางนี้เหมือน ตั้งใจมาเลยนะ เอาชนกันเองอยู่ มันชนกันเองด้วย จะสู้ไหมล่ะ อยากสู้ก็มานะ ได้นะ ทีละลำนะ อย่าลุม ทักทายเฉยๆ โอ้โห โอ้โห โดนลุม โดนลุม แย่แล้ว แย่แล้ว อีกที อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง นั่นแหละสวย
ว้าว
หมุนสิ หมุนสิ ลมไม่ช่วยเลย งานนี้ โอ้โห เหมือนเป็นเป้านิ่งเลยนะเราเนี่ย ยิงดิ เออ อีกทีนึง อีกทีนึง ยิง นั่นแหละ สวย ลมมันมาทางนี้นะครับ ลมมันไม่ช่วยเรา สักเท่าไหร่ ควรเข้าเกาะนะฮะ อ๋อ แต่ความร้อนของเราก็หายไปแล้วนะ แต่จริงๆก็ขอซ่อมเรือสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกัน ก่อนที่เราจะไปล้างแค้นนะครับ ดูเหมือนไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เลย แต่เราต้องแก้อาการฮีทสโตรกก่อนนะครับ โอเคครับ ดูเราค่อนข้างจะเสียเวลาไปเยอะนะ ระหว่างรอ เดี๋ยวเราออกเดินทางแต่เช้าเลยแล้วกันนะ เผื่อจะทันกับการ เกิดอาการ ความร้อนนะครับ ความร้อนขึ้น ปรับใบเรือนิดนึง เอาละ เราออกแต่วันแหละ เดินทางออกมาก็ ยังไม่เจอนะ ยังไม่เจอศัตรู โอ้โห พอบอกยังไม่เจอ ลดแผนที่ลงมา มันมาเลย โอ้โห เจอเรือลำใหญ่ด้วย ตามมาไหมล่ะ ตามมาก็ไม่กลัวนะ แต่มาทีละลำนะ ตามมาไหมล่ะ กล้าตามก็มาเลยนะ ไม่กลัวนะ ยิงเล่นๆ ยิงล่อไปอย่างนั้นแหละ เพื่อจะตามมานะครับ ไม่ตามนะ ไม่ตามกันแล้วไป เรากำลังจะ ไปแก้แค้นนะคะ ไอเรือลาดตระเวนที่มันบังอาจแอบมายิงเรือของเราตอนที่เราไปเก็บของเนี่ย แค้นฝังหุ่น ต้องไปจัดการมัน ตอนนี้เรามีคนช่วยจ้างลูกเรือมา บังคับ มาช่วยยิงปืนนะครับ เดี๋ยวต้องเบี่ยงขวานิดนึงนะฮะ รู้สึกจะหลุด ต้องไปเกาะสีเขียวๆด้านล่างนะ ที่มีเรือ รูปเรืออยู่นะครับ นั่นไง ความร้อนมา เฮ้ย ต้องแวะอีกซะงั้นนะ ตอนนี้ก็ เสี่ยงออกมาเลยนะ ทั้งที่ความร้อนขึ้น เพราะว่าโอ้โห มันแช่นานแล้วนะครับ แช่จนบ่ายแล้วจะเย็นอยู่แล้วนะ ไม่งั้นก็คงจะไม่ได้ไปไหนสักที เราเดินทาง มาได้ประมาณครึ่งทางท้องฟ้าก็เริ่มมืดนะครับ ฝนเริ่มตก งานเข้าแล้วโอ๊ยพายุ โอ้โห เดี๋ยวนะ พายุขึ้นกันใกล้ๆตรงนี้เลยเหรอ ทันไหม หนีทันไหม โอ๊ย ลูกที่สอง มันอยู่ตรงนี้ โอ้โห หนีทันไหมเนี่ย โอ้โห โคตรใกล้อ่ะ จะดึงเข้าไปหรือเปล่า หนีทันไหม หนีได้ไหม ลุ้นไปด้วยกันครับ มันหมุน เหมือนมันจะตามมา ขึ้นทางด้านขวาอีกหนึ่งลูก การเดินทางครั้งนี้เสี่ยงสุดๆ โอ้โห โผล่ขึ้นมาข้างหน้าเลยอ่ะ มันจะเกินไปไหม ไต้ฝุ่นกี่ลูกเนี่ย ตามมาแล้ว ไล่หลังมา อุ๊ย เกิดข้างหน้าอีก เฮ้ย มันจะล่มเรือเราให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ไม่จริงใช่ไหม มันไปขึ้นดักหน้าเราอีกแล้ว เอ้ย โอ้โห โอ้โห ไม่นะ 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 อย่างนี้เราก็ตายสิ ไปทางไหนได้ล่ะเนี่ย เอ้ย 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 หนีไปทางนี้ไปได้ไหม ระหว่าง พายุ ไต้ฝุ่นสองลูก โอ้โห ขึ้นดักหน้าอีก เดี๋ยวจะเอาให้ตายเลยใช่ไหม เอ้ย อึ๊บ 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 จะฆ่ากันใช่ไหม จะจมเรือกันให้ได้ใช่ไหมเนี่ย ไปทางไหนก็เจอแต่พายุ ให้ตายเถอะ กะจะล่มเรือกันชัดๆ นั่นไง ไอพายุนี่มันจะขึ้นถี่ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย แล้วก็มาอยู่กลางพายุได้ไงเนี่ย โอ้โห มีพายุขึ้นดักหน้าเลยอะ โถแม่เจ้า จะรอดไปได้ไหม เรือจะล่มก่อนไหมเนี่ย นี่นะครับ พายุนั่น2ลูก 3ลูก อยู่วิ่งตรงกลางเลย เอ้า
ว้าว
โอ้โห มาดักหน้าอีกแล้ว มันจะโกงกันเกินไป แบบนี้ เฮ้ย ขึ้นดักหน้าอย่างนี้ ออกซ้าย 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 วิ่งกลางระหว่างพายุ3ลูก อึ๊บ ตั้งใบไม่ได้ ไม่มีโอกาสตั้งใบเลย พายุขึ้นดักอีกแล้ว หนี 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 อย่าโดนดึง โอ้โห ออกทะเลมาครั้งนี้หนักมาก แค่จะไปแก้แค้นแค่นี้ ทำไมต้องจะเอากันให้ล่มถึงตายเลยใช่ไหม โอ้โห จะไม่ให้มีโอกาสได้ข้ามกันเลย ตั้งใบก่อน พายุขึ้นดักหน้า โดนดึง โดนดึงเข้าไปแล้ว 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 อึ๊บ เอ้ย ออกไหนเนี่ย ออกไหนเนี่ย ออกขวาได้ไหมเนี่ย หนัก อาการหนัก อาการหนักแย่แล้ว จะผ่านพ้นไปได้ไหม เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ช่วยกด ติดตามให้ด้วยนะฮะ โอ้โห ขวางหน้ามาอีกแล้ว ฝ่าพายุไป มาขึ้นตรงหน้าเลย โอ้โห 2 ลูก 3 ลูก กำลังวิ่งเข้าหาพายุ ออกขวา หนี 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 โอ้ย เหนื่อย เฮ้ย พายุหายแล้ว เหนื่อยเลย นี่เรากำลังแล่นไปไหนเนี่ย โอ้โห รอดมาได้อย่างหวุดหวิด รอดมาได้ยังไง โอ้โห บังคับเหนื่อยเลยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปในทาง ที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ รู้สึกเราจะออก ไปทาง เราต้องกินซ้ายไปหน่อยนะ เราออกขวามากไป โอ้ย ลุ้นเหนื่อยเลย จะมีอะไรมาอีกไหม แล้วไอ้เรือของ NPC มันอยู่กลางพายุได้ไงโดยไม่เป็นไร โหดโหดเกินไปจริง โอเค เราข้ามแมปมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ นี่แหละ เกาะนี้แหละที่เราต้องการจะไป สงสัยวันนี้ อาจจะต้องพักเรือก่อนนะครับ หลังจากที่เรา วิ่ง แล่นเรือท่ามกลางพายุรายล้อมเลย ลุ้นมากนะครับลุ้นมากแล้วก็เหนื่อยมากโหบังคับนะ เมื่อยนิ้วเลย โอ้โห งานซ่อมก็มานะโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวซ่อมเรือนิดนึงก่อนนะครับโอเคครับเริ่มเช้าแล้วนะครับน่าจะพอมองเห็นกันเนาะ เอาละเดี๋ยวเราจะ ไปล้างแค้นนะครับ นี่เคยแอบยิงเราเหรอ มาเจอกันสักฝุ่น โอ้สองลำนะ โหเร็วด้วยนะ เวล6โอ้โหโดนเต็มเต็ม ทำไมเรายิงปืนช้าจัง โอ้โหโดน ยิงช้าพันนี้โดนลุมแน่นอน โอ้โห แล้วเวล6นี่ไม่ใช่ว่าจะนั่นนะยิงไม่ค่อยเข้านะ เฮ้ยเรือรั่ว เรือรั่วอีกแล้ว โอ้โห จะมา แก้แค้นแต่รู้สึกว่าจะโดนเองนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาที่จอดก่อนนะ มันตามมาหรือเปล่าไม่รู้ อย่าเพิ่งจมแล้วกัน หาที่จอดก่อน มันตามมานะ ไอเรือนี้มันยิงแล้วมันไม่ค่อยนั่นนะครับ ยิงแล้วมันเหมือนไม่ค่อยเป็นอะไรนะ ไม่เหมือนเรือที่อยู่กลางทะเลนะ เรือโจรสลัดพวกเนี้ย มันวกกลับไปละ เดี๋ยวเราต้องพยายามหา ที่จอดเรือก่อนนะ ความร้อนก็มา จอดแถวนี้ไหวไหมเนี่ย โอเคครับ หลังจากที่เรา น่าจะซ่อมเรือหมดแล้วนะครับ ดูรู้สึกว่า มันเหมือนคนละเรือมันคนละคลาสกันนะครับ เราจะยิงมันไม่ค่อยเข้าเลยนะ ก็ แทนที่จะได้มา แก้แค้นนะครับ เกรงว่า จะมาตายอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ลองบวกแล้วนะฮะดูแล้วเราคงสู้ไม่ได้นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไป หาเก็บวัสดุกลับไปทำดีกว่านะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เอามาซ่อมเรือเราด้วยนะครับ ดูแล้วถ้าวันนี้คงจะไม่ได้อะไรแล้วนะครับ เพราะใช้เวลาไปพอสมควรละ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้คงต้องจบไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเผื่อมีคลิปใหม่ๆมาเราจะได้ไม่พลาดกันสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ